สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลุงหนอแนะนำก่อน แนะนำก่อนพี่ตั๊กสวัสดีครับพี่ตั๊กสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันนะครับ
สวัสดีครับหนอ
ก็พี่ตั๊กเขาเป็นลูกค้าขาประจำที่ร้านลุงหนอนะครับ ต้องบอกงี้เลยว่าพี่ตั๊กนี่ สาวก Domke ตัวจริง ใช้มาพี่ตั๊กใช้มานานไหมฮะ Domke กระเป๋ากล้อง
นานแล้วนะลุง
นานแล้วนะประมาณประมาณ
ประมาณหกหกปี
หกปีเจ็ดปีนะเคยเคยคิดจะเปลี่ยนเปลี่ยนยี่ห้อไหมฮะหมายถึงว่ากระเป๋ากล้องเพราะปัจจุบันกระเป๋ากล้องเป็นร้อยยี่ห้อร้านลุงหนอก็มีเยอะแยะเลย แต่เข้ามาพี่ตั๊กก็มองแต่ Domke อย่างเดียว <laughs> นั่นก็เลยลุงหนอก็เลยมีความรู้สึกเอ๊ะมันจะต้องมีอะไรพิเศษทำให้พี่ตั๊กติดใจขนาดนี้
ยองกี้
เราก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้มาพี่ตั๊กมาคุยกันนิดนึงว่า
อืม
ลักษณะการใช้งานเป็นไงบ้าง Domke นะเดี๋ยวพี่ตั๊กอธิบาย เพราะว่า Domke นี่ลุงหนอคุยในคลิปก่อนๆแล้วนะฮะยอดนิยมอยู่คนรู้จักหมดเลยนะครับสาวก Domke เดี๋ยววันนี้พี่ตั๊กลุยเลยอ่าพี่ตั๊กเป็นไงบ้างเอาอุปกรณ์ก่อนที่ใส่ไปกับกระเป๋า Domke พี่ตั๊ก
อุปกรณ์ก็ ถ้าเกิดใส่แบบหลวมๆเนี่ยลุงก็จะมี
ครับ
body body หนึ่งเลนส์สามแฟลชหนึ่ง
หนึ่ง body อ๋อพี่ตั๊กใช้กล้องเลยครับ
ห้า ดี Mark ทู ครับ
อ๋อแคนนอนใช่ไหม
ใช่
สามตัวนี่เลนส์ตัวใหญ่ไหมครับมีเลนส์ตัวใหญ่ไหม
เลนส์เป็นเลนส์ fix
เป็น fix หมดเลยใช่ไหมประมาณ
ใช่แต่แต่เคยใส่เจ็ดสิบสองร้อย f สองจุดแปดนะลุง
ได้อยู่
ได้อยู่ได้
แล้ว size size ของกระเป๋า Domke ที่พี่ตั๊กใช้งาน
เอฟ สอง
เอฟ สอง ใช่ไหม เอฟ สอง ใหญ่ไหมฮะใหญ่ไหม
ก็ได้อยู่นะลุงก็ใหญ่ประมาณแต่ไม่เทินท้านะ
ไม่เททานะ
มันธรรมะทแมงมันธรรมะทแมงอยู่นะไม่ใหญ่มาก
อืมนะ
ก็ข้างในก็จะแบ่งเป็นช่อง ที่แบ่งเป็นช่อง
ครับ มี partition ให้อ่าอย่าง
ช่องใช่ partition body หนึ่งแล้วก็ช่องอีกสี่ช่องสี่ช่อง
ที่หนอเคยบอก อืม ทีนี้ในกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาก็จะคุยเสมอพี่ตั๊กบอกว่า ไอ้กระเป๋า Domke เนี่ย มันไม่ค่อย protect เลยพี่ตั๊กมีความเห็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยพอดี
เออคือการกระแทกอะไรแบบนี้เหมือนกับเขาแบบ partition ลูกฟูกไม่ค่อยหนาอะไรประมาณนี้
อืม
มีมั้ยมีมีมีผลกับการใช้งานพี่ตั๊กไหม
ไอในเรื่องที่มัน มัน มัน protect น้อยเพราะว่าเหมือนแบบว่า
อ่า
ให้สามารถลุยเข้าไปได้อะลุงพอลุยแล้วตัวกระเป๋ามันก็จะลู่ลง
อ๋อ
มันไม่มันมันมันจะไม่เป็นทรงมันจะไม่เป็นทรง
มันมันเหมือนกันเน้นว่าพอเราใส่ใส่ของเข้าไปเยอะเขาจะลู่ติดตัวมันจะไม่เกะกะว่างั้นเถอะเอออันนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งครับเพราะเพราะลุงหนอเคยเคยมีพวกช่างกล้องเขาเข้ามานะเขาพูดเลยเขาบอกว่ากระเป๋า
ใช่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 มันจะไม่เก็บ
Domke เนี่ยจุดเด่นตรงนี้คือเขาจะเน้นลู่ทะมัดทะแมงแล้วก็เวลาเบียดเข้าไปเนี่ยช่างภาพตากล้องสังเกตนะเพื่อนดูข่าวเนี่ยใช่ไหมเขาต้องเบียดเพื่อนนักข่าวไปเยอะแยะเลยถามว่าถ้าเป็นกระเป๋าอย่างอื่นก็บอกว่าไปลำบากแต่ถ้า Domke นี่เขาแทรกเขาลุยเข้าไปได้เลยไม่ติดขัดอะไรนะฮะแล้วอีกประเด็นหนึ่ง
ใช่ อืมใช่ ใช่
พี่ตั๊กมองไงคือหมายถึงว่า ผมมันซีดนะ
ซี่ใช่ใช่แคนวาสมันซี่อยู่แล้วลุง
เออแล้วมันซีด เหรอแล้วมันซีดแล้วมันมันแหมมันถึงมันแบบมันจี๊ดมันแบบยังไงนะมันนะ
มันถึง
มันเซอร์เซอร์เท่ๆประมาณนี้นะมันมีมั้ยที่บอกว่าใช้แล้วไม่ซีดไม่มีเนาะ
มันจะเจอใช่ ไม่มีไม่มีซีดหมด
<laughs> ต้องซีดต้องซีดอย่างเดียวนะโอ้โหอย่างนั้นเลยนะแล้วหลักๆพี่ตั๊กเอาไปนี่
ซีด
Domke เขาเรื่อง การป้องกันน้ำเป็นไงบ้าง
ป้องกันน้ำไม่ค่อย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 นะลุง
หรอเพราะมัน
ผมมันไม่ค่อยไม่ค่อยลุย
เอาไม่ไม่ <laughs> กลัวกลัว
กลัวเจอน้ำผมนี่หลบเลย
แต่ว่าเราก็ เออเราก็เน้นเน้น protect อุปกรณ์เราไว้ก่อน
ใช่
มีลูกค้าลุงหนอเขาคุยว่าเขา เขาถามประจำเขาบอกลุงหนอครับ กระเป๋า Domke มันกันน้ำไหมลุงหนอก็ตอบไปเลยว่ากัน ป้องป้องกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะแต่ถึงขั้นว่าตกแบบจ้าๆเปียกๆนี้
อืม
พอได้อยู่นะ เคยเคยมีลูกค้าเขาพูดว่ามันก็ซึมไปไม่ถึงล่างอันนี้ไม่รู้เออเท็จจริงไม่รู้
จริง
นะกระเป๋ากล้องนะฮะแต่ว่าของพี่ตั๊กก็เห็นบอกมีอยู่หลายไซส์
มีหลายไซส์มีสองไซส์สามไซส์สามไซส์ลุงอืม
เอฟสอง อ๋อสามไซส์แล้วตอนนี้มีแล้ว เอฟ สอง
F สอง F หนึ่ง
ครับ
X F สาม X
อ๋อแต่ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง รู้สึกจะใหญ่กว่า เอฟ สอง
ก็ รูปทรงเหมือน เอฟ สอง ทุกอย่างเลย
ครับ
แต่ว่าขนาดก็เพิ่มมาอีกประมาณนี้ใส่ body ได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเป็นสองตัว
อืมใหญ่กว่าแต่ว่า เอฟ หนึ่ง ลุงหนอยังไม่ได้มีจัดจัดจำหน่ายแต่จะเน้นเอฟ
อืม
สอง เอฟ สาม นะฮะแต่ว่าเอาไปเยอะก็หนักนะพี่ตั๊ก
หนักหนักหาคนใช้ยาก
<laughs> เพราะเคยเห็นนะเคยเคยเห็นพี่ตั๊กสะพายเข้ามาแล้วต้องมีไอตัวรองบ่า shoulder pad ช่วยก็ช่วยได้นะ
อืมช่วยได้ช่วยได้
นะไม่ใช่ว่าเป็นแค่ accessory เท่ๆไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
<laughs> ป้องกันได้เยอะนะเออประมาณอย่างนั้นนะแล้ว
<laughs> ป้องกันป้องกัน
ถามอีกที พี่ตั๊กว่า Domke ปกติสีไหนสวยสุดฮะ
สีไหนเหรอ
เอาตามความรู้สึกเลยเพราะบางทีเรื่องสีนี่ลุงหนอมีโอ้โหลูกค้าเยอะแยะ ลุงหนอก็บอกว่าอยู่ที่ ความชอบใจ
ใช่ความชอบส่วนบุคคลนะลุงนะ
เออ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 แต่ลุงหนอเกริ่นก่อน ลุงหนอว่าสีเขาเรียกเขียว olive มะกอก
ใช่ใช่
สวย
olive สวย olive สวยนะผมก็ชอบนะ
เออเออแล้ว
olive
หรอแล้วสีอื่นๆเผื่อแนะนำเพื่อนๆเผื่อเป็นไอเดียให้ลุงหนอเวลาใครเขาถามเอ๊ะลุงหนอสีไหนสวย นะ
อ่าแวร์แว็กก็สวยนะลุงแวร์แว็กอืม
เดี๋ยวพี่ หรอแต่แววแวกเออพูดถึงแววแวก
ใช่แวร์แว็ก
แววแวกจุดเด่นอีกอย่างคือที่เคยบอกเขาจะมีครีมทากันชื้นให้
ใช่ใช่
แต่ว่า
ทีมทาง
ลุงหนอว่าไม่ค่อยบ้านเรามัน
นะมันเมืองร้อนอ่ะนะลุง
มัน มันร้อน <laughs> มันไปใช้เราไปทามันจะเยิ้มติดอุปกรณ์เปล่าๆนะแต่จริงจริงๆบางท่านที่มาซื้อก็ก็ทานะ
อืมมันจะเหนอะหนา นะ
เข้าป่าเข้าดง
ทางเมืองไทยเนี่ยลุง
ทาเมืองไทยอย่างละเออ
อ๋อเข้าป่าเผื่อฝนตกไง
บางท่านมาซื้อบอกว่าผมจะไปอยู่ป่าสักประมาณหนึ่งเดือน
ไม่อยู่บ้าน
ไม่อยู่บ้านอยู่ป่า <laughs> ก็ทาแบ็คมาถามลุงหนอทายังไงหนอบอกแล้วแต่สไตล์แต่หลักๆก็ ทาที่พื้นกับข้างบน
อืมอืมเผื่อวางเผื่อ
เออมันช่วยป้องกัน เออเออกันชื้นกันอะไรได้อยู่นะเอาละครับเพื่อนๆก็ใช้เวลาพอสมควรเดี๋ยวให้พี่ตั๊กสรุปดีกว่าลุงหนอคุยเยอะ
ฝนตกอะไรเงี้ย
นะ
ภูมิ
พูดไม่หยุด เอาพี่ตั๊กสรุปเลยเผื่อน้องๆเขาสนใจ Domke ว่ามันแบบไหนยังไงเอา final สั้นๆนะเอาเลยครับตามสบายเลย
ก็ ถ้าเกิดจะเลือกซื้อกระเป๋า
ใช่
กระเป๋ากล้องก
เหมาะกับใครยังไงหรือว่าคนแบบไหนอะไรเงี้ยฮะลักษณะเผื่อเขาเผื่อลูกค้าซื้อไปก็ได้แบบโอ้โหลุงหนอพอดูคลิปนี้ปุ๊บไปซื้อตามพี่ตั๊กซื้อตามลุงหนอมไม่เหมาะกับผมเลยเลย
็ เหมาะกับใคร อืม ไม่เข้าลุง
<laughs> ไม่เอา
ไม่เข้าลุง
อะไรอย่างเงี้ยนะไม่เป็นไรตรงนั้นก็บางทีไอ้แต่ลุงหนอพูดงี้ กับกระเป๋ายี่ห้อนี้มัน ลุงหนอบอกเลยมันคือ worldwide เลยนะเขารู้จักทั่วโลกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้เรื่องที่บอกว่าเข้ามาแล้วไม่ถูกใจดีน้อยรายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั๊กสรุปเลย
อืม ก็ถ้าสไตล์สไตล์ไงสไตล์เซอร์เซอร์นะลุงก็ได้อยู่นะ
เออเป็นไงวะน้องๆเป็นไง และการหยิบจับใช้หน้างาน
การหยิบจับใช้หน้างานก็
อุปกรณ์
อ่า
มีข้อบกพร่องไหมว่ามันยากหน่อยมันหยิบแล้วมันรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
หยิบหยิบมาง่ายลุงแต่ว่าต้องระวังระวังไอ้สองอันนี้
ฮะ อ๋อ
อืมเพราะว่ามันเป็นโลหะ
มันจะไปโดนกระแทกอุปกรณ์เราเป็นรอยได้
ใช่แต่ว่าพอเปิดก็ ก็จับอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เขี่ย
อ๋อครับครับแต่เป็นเป็นกระเป๋าที่ไปได้เยอะ
มันคล่องนะมันคล่องนะไปได้เยอะด้วย
เออไปไปพูดงี้ไปได้เยอะแบบโอเวอร์นะแบบโอ้โหมันไปได้ยังไงวะอะไรเงี้ย
สี ใช่ อืม ไปไปเยอะจนเราหนักเองนะ
ลูกค้า <laughs> เอาได้เลยครับนี่เลยครับเอาพี่ตั๊กมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็
ฝากน้องๆได้นะ
ก็ถ้าเกิดว่าสนใจจะมา เลือกกระเป๋าแนะแนะนำร้านลุงหนอนะครับ
นะ
สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มทุกเปิดทุกวันเลย
นี่เห็นเปล่าเป็นสูตรเลยลุงหนอกกระซิบให้พูดแบบนี้
ลองได้ลองได้
<laughs> อย่าลืมด้วยอย่าลืมด้วยมีกาแฟกินฟรีด้วย
มีกาแฟกินฟรีเก็บตังค์ไหมเนี่ย
เก็บตังค์ เอาได้ครับ
ฟอร์จูนชั้นสามนะครับ
อ้าว
ฝั่งฝั่งโรงแรม
ได้เลยครับขอบคุณมากเลยโอเควันนี้เราแค่นี้นะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวลุงจะรบกวนพี่ตั๊กกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณพี่ตั๊กมากเลยนะครับผมขอบคุณครับครับขอบคุณนะครับเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม แค่นี้ก่อน ได้ได้ได้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ